สิ่งใดที่พระเจ้าเรียกให้คุณทำพระองค์จะเสริมกำลังคุณให้คุณสามารถเผชิญทุกสิ่งได้แล้วเอาชนะและสามารถทำให้สำเร็จได้ พระเจ้าของเราเป็นพระเจ้าที่กระทำแล้วกระทำให้สำเร็จ ถ้าตลอดเวลาที่ผ่านมาคุณเป็นคนที่เริ่มแล้วทำไม่สำเร็จ เริ่มแล้วก็ล้มเหลวเริ่มแล้วก็ล้มเหลววันนี้เปลี่ยนแปลงใหม่ คุณรู้แล้วว่าใครอยู่ภายในคุณ ใครเสริมกำลังคุณอยู่คุณจะเป็นคนที่ทำแล้วทำสำเร็จทำแล้วเจริญงอกงาม
Amen.
ทำแล้วเจริญรุ่งเรืองเอเมน
Amen.
พี่น้องครับคุณมียิ่งกว่าแบตเตอรี่ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกเสียบตัวคุณไว้อยู่ นะ พระคัมภีร์กล่าวว่า ฤทธิเดชที่ชุบพระเยซูให้เป็นขึ้นจากความตายอยู่ข้างในคุณ ดังนั้นในเวลานี้ฤทธิ์อันมหันต์ ผมถามนิดนึงฤทธิเดชในการรักษา อาการคัน กับโรคหวัด กับฤทธิ์ในการชุบคนให้เป็นขึ้นจากความตายอันไหนใช้ฤทธิ์มากกว่ากัน รู้ไหมว่าฤทธิ์เดชที่อยู่ในคุณไม่ใช่ฤทธิ์เดชที่ทำให้คนหายหวัดนะ พระคัมภีร์บอกฤทธิ์เดชที่ชุบพระเยซูให้เป็นขึ้นจากความตายอยู่ข้างในคุณ
Amen.
คุณมีฤทธิ์เดชที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในจักรวาลอยู่ในชีวิตของคุณเองแล้วเอเมน เอาละ มาระโกบทที่16ข้อที่17และ18อย่าลืมนะครับพระเยซูตรัสว่าผู้ที่วางใจในเราผู้นั้นจะกระทำกิจการของเราด้วยไม่เคยมีมาก่อน ที่จะมีใครก็ตามมอบสิทธิอำนาจให้คนออกไปทำการอัศจรรย์ได้ ตลอดพันธสัญญาเดิมไม่เคยมีมาก่อน เอลียาไม่เคยไปบอกกับประชาชนทั้งหลาย พวกท่านทั้งหลายออกไปนะวางมือคนเจ็บคนป่วย ไม่เคยมี นี่คือครั้งแรก พระเยซูได้มอบสิทธิอำนาจให้กับสาวกของพระองค์12คนออกไปคนเหล่านี้กลับมาเป็นพยานบอกว่าแม้กระทั่งผีก็เชื่อฟังข้าพระองค์ทั้งหลายเพราะพระนามของพระองค์ จากนั้นพระองค์ส่ง70คนออกไปพวกเขากลับมารายงานผลคนเจ็บคนป่วยก็หายเป็นปกติเพราะพระนามของพระองค์ แต่มาระโกบทที่16นั่นคือฉากสุดท้ายก่อนพระองค์เสด็จกลับสวรรค์ พระองค์ได้ตรัสกับสาวกทุกคน และไม่ใช่แค่สาวกในเวลานั้นแต่หมายถึงพวกเราทุกคนด้วยเพราะว่าในข้อที่17นะครับ พระเยซูตรัสว่ามีคนเชื่อที่ไหน ในห้องนี้มีใครมีเป็นคนเชื่อบ้าง เหลือแค่คนเดียว รับความรอดกันมาตอนแรกก็เต็มเต็มดีอยู่แหละ นะ ไปไปมามาเหลือรอดอยู่คนเดียวอ้าวผมถามใหม่อีกรอบหนึ่ง ในห้องนี้มีใครเป็นผู้เชื่อบ้าง
Amen.
พระคัมภีร์บอกไหมสาวกอยู่ที่ไหนหมายสำคัญนั้นจะเกิดขึ้น
ที่นั่น
ฮะพระองค์บอกไหมศิษยาภิบาลอยู่ที่ไหนหมายสำคัญจะเกิดขึ้น พระองค์บอกไหมว่า ผู้เผยแพร่ข่าวประเสริฐอยู่ที่ไหนหมายสำคัญจะเกิดขึ้น พระองค์บอกหรือเปล่าว่าผู้มีของประทานพิเศษบางคนเล็กน้อยเท่านั้นอยู่ที่ไหนหมายสำคัญจะเกิดขึ้น พระองค์บอกว่าอะไรครับ
ผู้มีผู้เชื่อที่ไหน
มีคนเชื่อที่ไหน ที่นี่มีคนเชื่อไหม
มี
หมายสำคัญก็จะเกิดขึ้นที่นี่ที่นี่มีคนหายโรคกันเยอะนะ
เอเมน เอเมน
ที่นี่มีคนหายโรคกันเยอะนะ
เมน
แค่สัมผัสแตะต้องเท่านั้นเอง
เมน
หาย มีท่านหนึ่ง วันนี้ไม่มา เป็น เกา30 กว่าปีเป็นตั้งแต่ยังอายุไม่20หายนะ เป็นปกติได้ ก่อนหน้าต้องกินยาจนปากดำใช้ไม้เท้าเดิน อายุเพิ่ง50ต้นๆเอง หายเป็นปกติได้ขอบคุณพระเจ้านะ อีกคนหนึ่งปวดมือมาตลอดสามีก็นวดให้ตลอด เดือดร้อนลูกเดือดร้อนสามีปวดมากๆปวดร้าวปวดระบม นะ พวกเราก็ได้วางมือให้เขาแล้วด้วย หายเลย แฮปปี้มีความสุขมาก พระเจ้าเรียกให้พวกเราทุกคนทำสิ่งที่เกินกำลังมนุษย์ และเป็นไปไม่ได้ให้เป็นไปได้ เพราะพระองค์ทรงเสริมกำลังพวกเราและในข้อนี้นะครับพระคัมภีร์บอกว่า มีคนเชื่อที่ไหนหมายสำคัญเหล่านี้จะบังเกิดขึ้นที่นั้นคือโดยนามของเราท้ายข้อที่18เขาจะวางมือบนคนไข้คนป่วยแล้วคนเหล่านั้นจะหายโรค รู้ไหมว่าพระเยซูใช้คุณออกไปแบบเดียวกับที่พระบิดาใช้พระองค์มา พระเยซูตรัสชัดพระบิดาใช้เรามาอย่างไรเราใช้ท่านทั้งหลายไปแบบนั้น นั่นหมายถึงพระองค์มีอุปกรณ์อะไรติดตัวมาเพื่อจะทำงานนี้พระองค์เอาอุปกรณ์เดียวกันนั้นให้กับคุณเอาไปทำงานด้วย พี่น้องผมมีคำถามนิดนึง ถ้าผมเนี่ย เป็นจิตรกรผมวาดภาพผมมีเครื่องมือพร้อมเลย แล้วผมจะสอนคุณให้วาดรูปแต่ผมไม่ให้เครื่องมืออะไรคุณจะทำได้ไหม ถ้าวันนี้ภรรยาผมสอนเด็กเนี่ย เขามีอุปกรณ์นะ เขาวาดรูปสวยงามมากเลยเขามีกระดาษ มีให้ระบายสี เขาทำตัวอย่างให้ดูแล้ว พอเด็กเห็นมีความสุขอยากจะระบายสีอยากจะวาดรูปแล้ว บอกอาจารย์หญิงขอกระดาษขอสีด้วย ภรรยาผมบอกไม่ได้อันนี้เป็นของฉัน ฉันซื้อมาเธออยากได้เธอไปหาเอาเองถามว่าเด็กจะ ได้วาดรูปไหม รู้ไหมพระเยซูได้รับฤทธิเดชมาจากพระเจ้าสิทธิอำนาจมาจากพระเจ้า เมื่อพระองค์ทรงใช้ให้เราไปทำการอัศจรรย์เนี่ย พระองค์จะใช้เราไปตัวเปล่าหรือเปล่า พระองค์ประทานฤทธิ์เดชให้กับเราแล้ว เอเมน ดังนั้นคุณจึงมีความสามารถอยู่ข้างในที่จะกระทำสิ่งที่พระองค์กระทำได้ เป็นไปตามที่พระองค์ตรัสไว้ว่าเราบอกความจริงแก่ท่านทั้งหลายว่ากิจการที่เรากระทำนั้น ท่านทั้งหลายจะได้กระทำด้วย และกิจการที่ยิ่งใหญ่กว่านี้ ท่านทั้งหลายจะได้กระทำ กิจการที่ยิ่งใหญ่กว่านี้ถามว่ามีอะไรยิ่งใหญ่ไปกว่าการชุบคนให้เป็นขึ้นจากความตายบ้าง คำว่ายิ่งใหญ่หมายถึงปริมาณ พระเยซูหนึ่งพระองค์พระองค์รักษาคนได้จำกัด เฉพาะคนที่มาเจอพระองค์ แต่พระองค์มอบสิทธิอำนาจให้กับบุตรทุกคนของพระเจ้า ในเวลานี้คริสเตียนมีเป็นพันล้านทั่วโลก คริสเตียนควรจะเอาสิ่งที่มีนั่นแหละออกไปทั่วโลก เรามี 6,000 ล้าน มี 5,000 ที่ยังไม่เชื่อพระเจ้า ถ้าเราเพียงแต่เอาฤทธิเดชนั้นไปหาอีก 5 คน ทั้งโลกนี้ก็จะมีแต่คริสเตียน แต่เป็นเพราะเราไม่รู้ว่าเรามีอะไร และเรากลัวที่เราจะวางมือให้กับคนเจ็บคนป่วย เรามองประสบการณ์ที่ล้มเหลวของเราในอดีต นี่คือสาเหตุที่เราไม่ได้กระทำกิจการที่ยิ่งใหญ่กว่า หรือปริมาณที่มากกว่า เอเมน วันนี้มีใครฟังแล้วเกิดฮึกเหิมขึ้นมาบ้าง ฮะ
ฮึกเหิมทุกวัน
ฮึกเหิมทุกวัน ดีมาก นี่เป็นคำที่ดีมาก พี่น้องครับ พระธรรมข้อหลักของเราเขียนไว้ว่า ข้าพเจ้าผจญได้ทุกสิ่ง คำว่าผจญในข้อนี้คือสามารถกระทำ พูดอีกครั้งหนึ่งนะครับ สามารถกระท
สามารถกระทำ
สามารถกระทำ
ำอัครทูตเปาโลบอกว่าข้าพเจ้าสามารถกระทำได้ทุกสิ่งโดยพระองค์ผู้ทรงเสริมกำลังข้าพเจ้า ถ้าคุณอ่านข้อก่อนหน้านั้น คุณจะพบว่าเปาโลเผชิญปัญหาหนักในชีวิต บางทีท่านก็มีมากจนเกิน บางทีท่านก็ขาดแคลน บางทีท่านก็มีมาก บางทีท่านก็กินอิ่ม บางทีท่านก็ไม่มีอาหารจะกิน แต่ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น สิ่งเหล่านั้นไม่ใช่เป็นตัวกำหนดความสามารถในการทำงานของพระเจ้า
เอเมน
เพราะความสามารถของพระเจ้าของท่านไม่ได้มาจากทรัพย์สินที่อยู่ภายนอก ความสามารถในการรับใช้พระเจ้าอยู่จากพระคริสต์อยู่ที่พระคริสต์ที่ทรงเสริมกำลังจากภายใน อย่าให้สิ่งภายนอกกำหนดชีวิตคุณ จงให้พระองค์ที่อยู่ภายในคุณเสริมกำลังคุณ
เอเมน
เอเมน แล้วคุณจะสามารถกล่าวแบบเปาโลได้นะครับว่าข้าพเจ้าสามารถกระทำทุกสิ่งที่พระเจ้า